มุ่งตามความฝันต่อไป อย่าหวั่นไหวแม้ใครจะมองผ่านเพื่อความฝันที่ฉันต้องการ พยายามจะทำให้ได้ แม้ร่างกายของฉันไม่สมบูรณ์ความภาคภูมิอยู่ในหัวใจ อย่าไปท้อใจ จงก้าวไป เพื่อชีวิตที่เลือกได้ เพื่อชีวิตที่เลือก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการชีวิตเลือกได้ค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราได้พูดคุยเกี่ยวกับสาเหตุ และก็อาการของออทิสติกกันไปบ้างแล้วนะคะ ในวันนี้ค่ะ เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับผลกระทบต่างๆ ที่อาจจะก่อให้เกิดปัญหาขึ้นในอนาคตค่ะ และเราก็ยังคงอยู่นะคะ กับแพทย์หญิงจารุวรรณกิติโสภิตค่ะ กุมารแพทย์ด้านการพัฒนาเด็กค่ะ สวัสดีคุณหมอค่ะ
สวัสดีค่ะ
สัปดาห์ที่แล้วนะคะ คุณหมอได้มาบอกในส่วนของสาเหตุและก็อาการ
ค่ะ ค่ะ
ของออทิสติกกันไปบ้างแล้วนั่นเองนะคะ
ค่ะ
คุณหมอคะ ในปัจจุบันนี้เราสามารถพบได้บ่อยแค่ไหนคะ
ปัจจุบันเลยนะคะ ข้อมูลจากต่างประเทศเป็นการสำรวจล่าสุดเนี่ยพบว่าเพิ่มขึ้นถึง 1% นะคะ คือในเด็กวัยเรียน 100 คนเนี่ยจะพบเด็กกลุ่มอาการนี้ได้ 1 คนค่ะ
ค่ะ
ถือว่าเพิ่มขึ้นเยอะมากเลย
ซึ่งเมื่อก่อนนี้มันมีจำนวนขนาดประมาณเท่าไหร่คะ
ย้อนหลังกลับไปเนี่ยสมัยที่หมอเป็นนักศึกษาแพทย์เลย เราก็จะรู้ว่าพบในคน 10,000 คน หรือประชากรเด็ก 10,000 คนเนี่ยเราพบแค่1-2 คน เมื่อประมาณ 20 กว่าปีที่แล้ว หลังจากนั้นสัก 10 กว่าปีที่แล้วก็ประมาณ 1 ต่อพัน ตอนนี้ล่าสุดคือ 1 ต่อ 100
ค่อนข้างที่จะเป็นตัวเลขที่
ใช่
อาจจะดูว่ามันสูงขึ้นรวดเร็วมากๆอย่างรวดเร็วมากๆเลยนะคะ
นะ อย่างรวดเร็วค่ะ ค่ะ
เราพอจะวินิจฉัยมาได้ไหมคะว่าอะไรคือทำเป็นสาเหตุที่ทำให้อาการของออทิสติกเพิ่มมากยิ่งขึ้น
ในหมู่นักวิทยาศาสตร์ด้วยกันก็ยังถกเถียงกันนะคะ แต่ข้อสรุปหลังสุดก็โยงมาถึงว่ามันน่าจะเป็นการเพิ่มขึ้นจริงๆนะคะ ไม่ใช่จากการที่เราวินิจฉัยเด็กเพิ่มขึ้น หรือไม่ใช่จากการที่คนรู้จักมากขึ้นนะคะ คิดว่าเพิ่มขึ้นจริง แต่เพิ่มขึ้นจริงจากอะไรเนี่ยยังเป็นจิ๊กซอว์ตัวใหญ่ที่เราต้องหาต่อไปค่ะ
ค่ะ ได้ยินแบบนี้แล้วเราควรที่จะต้องให้ความสำคัญสำหรับอาการออทิสติกมากยิ่งขึ้นไหมคะคุณหมอ
แน่นอนค่ะ เพราะว่าเด็กกลุ่มนี้ถ้าไม่ได้รับการช่วยเหลือที่ถูกต้องตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยอาการเขาจะเปลี่ยนแปลงไปได้นะคะหลายคนโดยเฉพาะคนที่มีสติปัญญาบกพร่องร่วมด้วยเนี่ยก็จะมีลักษณะที่รุนแรงมากขึ้น ก็จะมีลักษณะคล้ายบุคคลปัญญาอ่อนนะคะ แยกตัวมีพฤติกรรมซ้ำซากสื่อสารไม่ได้ บางคนก็จะมีอาการก้าวร้าวทำร้ายตัวเองนะคะ
อาการมันจะมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นไหมคะ
ถ้าไม่ได้รับการช่วยเหลือค่ะก็จะรุนแรงมากขึ้น
รุนแรงที่สุดเหรอคะคุณหมอคืออาการของปกติอย่างที่คุณหมอได้บอกกันไว้ว่าก็อาจจะอยู่กับตัวเองไม่สนใจสังคมรอบข้างต่างๆและอาการรุนแรงที่สุดที่เราควรที่จะพาไปพบแพทย์แล้ว
ค่ะ เมื่อไหร่เด็กมีอาการเขาเรียกก้าวร้าวนะคะทำร้ายตัวเองหรือทำร้ายผู้อื่นนั่นคือความอึดอัดคับข้องใจอันมากๆของเขานะคะอะไรที่ก่อให้เกิดอันตรายต่อชีวิตของเขาเป็นสัญญาณที่พ่อผู้ปกครองก็มักจะไม่นอนใจอะค่ะบางคนเนี่ย
ค่ะ
part หนึ่งส่วนหนึ่งของเขาก็มีเรื่องของระบบประสาทของเขาที่มีทั้งไวหรือว่าช้าเกินไปนะคะบางคนความรู้สึกเจ็บที่เรารู้สึกเขาไม่รู้สึกเหมือนเรานะคะบางคนมีลักษณะของการทำร้ายตัวเองโขกศีรษะกับผนังนะคะบางคนถึงขั้นที่จะใช้มือควักลูกตาตัวเองแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยพบอย่างนี้น้อยมากแล้วนะคะ
ดูเป็นอาการที่ค่อนข้างจะรุนแรงแล้วก็น่ากลัวมากๆควักลูกตาตัวเองหรือบางทีเขาคิดอะไรไม่ออกเขาก็จะทำร้ายตัวเอง
รุนแรง ถูกต้องค่ะนั่นคือความคับข้องใจของเขาที่ไม่สามารถสื่อสารได้หรือบางคนก็เล่นไม่เป็นนะคะเล่นไม่เป็นก็เริ่มมาเล่นกับระบบประสาทสัมผัสของตัวเองก็จะมีท่าทางหรือพฤติกรรมซ้ำๆและบางคนก็ไปชอบอาการประสาทสัมผัสที่เป็นเรื่องของความแรงหรือการกระแทกเขาก็จะใช้การกระแทก เป็นการทำอะไรให้เพลินๆแต่เราไม่ค่อยเจอบ่อยแล้วนะคะเพราะว่าทุกวันนี้ผู้ปกครองได้รับการช่วยเหลือตั้งแต่เนิ่นๆค่ะ
ก็เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะพบมากยิ่งขึ้นแต่ว่าในส่วนของการดูแลเนี่ยก็มีความเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นด้วย
ถูกต้องค่ะ
นะคะ
ค่ะ
เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่หลายๆท่านในปัจจุบันนี้
ค่ะ
อาจจะต้องทำงานแข่งขันกับเวลาต่างๆในเวลาสำหรับการดูแลบุตรหลานเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยลงไปมันมีผลไหมคะทำให้เด็กเนี่ยอาจจะมีอาการหรือว่ามีความรู้สึกว่าเอ๊ะ
ค่ะ
ไม่ได้รับความสนใจเท่าที่ควรแล้วก็หันมาสนใจสิ่งที่ไม่สนใจสิ่งรอบข้างและสนใจแต่ตัวเอง
เจอได้บ่อยมากๆเลยค่ะเป็นคำถามที่ผู้ปกครองก็มักจะสับสนระหว่างเอ๊ะลูกเราผิดปกติหรือว่าเกิดจากการเลี้ยงดูที่ไม่ใส่ใจคำตอบก็คือว่าถ้าเป็นโรคออทิสติก การเลี้ยงดูนะคะการใส่ใจไม่ได้เป็นสาเหตุของการที่ทำให้เด็กเป็นออทิสติกแต่ถ้าเกิดเด็กคนหนึ่งมีแนวโน้มที่จะผิดปกติการเลี้ยงดูที่ละเลยคนเลี้ยงไม่สนใจที่จะพูดหรือจะเล่นกับเด็กการปล่อยอยู่กับของเล่นอยู่กับทีวีซึ่งเป็นสื่อด้านเดียวก็จะทำให้พัฒนาการของเด็กแย่ลงและอาการมันเห็นชัดมากขึ้นนะคะต้องแยกออกจากกัน
ถูกไหมคะ ว่าสำหรับการไม่ดูแลบุตรหลานของตัวเองเนี่ยก็อาจจะทำให้มีพัฒนาการที่ช้าลงนะคะแต่ว่าออทิสติกนี่คือเป็นอาการที่อาจจะมีมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว
ค่ะ ต้องค่ะ ใช่ค่ะคือบางครั้งมันแยกกันไม่ได้นะคะเข้ามาเนี่ยเด็กคนหนึ่งมีทั้งสองอย่างเลย
ค่ะ
นะคะมีอาการออทิสติกด้วยและประวัติเขาก็ไม่ได้รับการดูแล
ดูแลที่ถูกต้อง
ช่วงต้นเราก็จะ เขาเรียกว่าให้โอกาสเด็กเพราะฉะนั้นก็ต้องตัดปัจจัยภายนอกที่เราคิดว่าอาจจะทำให้อาการมันดูคล้ายมันแค่คล้ายนะคะแต่มันไม่ใช่แล้วดูซิว่าภายใน3เดือนหลังจากกระตุ้นพัฒนาการส่งเสริมที่ดีแล้วอาการที่คล้ายออทิสติกเนี่ยมันหายไปไหมถ้าเป็นจากปัจจัยภายนอกซึ่งไม่ได้ทำให้เกิดโรคเขาก็จะกลายกลับมาเป็นเหมือนเด็กปกติคนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็เจอได้บ่อยเหมือนกันค่ะ
สำหรับเด็กที่มีอาการออทิสติกเมื่อเขาโตขึ้นเขาจะมีโอกาสที่จะ
ค่ะ
สามารถเป็นปกติโดยที่ไม่มีใครทราบหรือเปล่าคะ
นี่คือนิยามที่เราต้องการให้ออทิสติกเป็นนะคะในการช่วยเหลือคือ ดูเหมือนปกติจนคนทั่วไปดูไม่ออกเนี่ยทำได้นะคะแต่ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยภาวะนี้เป็นภาวะเรื้อรังนะคะมันจะยังคงอยู่ไปตลอดแต่อาการมันจะน้อยลงเรื่อยๆจนคนทั่วไปเนี่ยไม่เห็นความผิดปกติแล้วตัวเขาเองก็ไม่ก่อความเดือดร้อนให้กับคนอื่นเขาอยู่ร่วมได้อย่างมีความสุขนะคะมีโอกาสเป็นไปได้แต่ปัจจัยหนึ่งที่ต้องคำนึงคือแต่ละคนเนี่ยต้นทุนทางสมองไม่เหมือนกันคนที่มีลักษณะของสติปัญญาบกพร่องร่วมด้วยซึ่งเจอได้บ่อยเหมือนกันก็จะ
ค่ะ
อาจจะต้องการความช่วยเหลืออยู่ค่ะ
ค่ะปัจจัยสิ่งแวดล้อมล่ะคะคุณหมอมีผลต่อพัฒนาการของเด็กที่มีอาการออทิสติกหรือเปล่าคะ
ปัจจัยภายนอกใช่ไหมคะการเลี้ยงดูการดูแลมีผลมากค่ะโดยเฉพาะการเขาเรียกว่าการดูแลที่ส่งเสริมพัฒนาการรอบด้านนะคะคนเลี้ยงที่เอาใจใส่เล่นกับเด็กพูดคุยนะคะเปิดโอกาสให้เด็กได้เล่นและได้ใช้การสื่อสารนะคะก็จะทำให้พัฒนาการของเขาเนี่ยดีขึ้น
ค่ะ ค่ะสำหรับด้านของอารมณ์ล่ะคะเราจะสามารถทำให้เขามีอารมณ์ที่ดีมากยิ่งขึ้นแจ่มใสมากยิ่งขึ้นได้หรือเปล่าคะเพราะว่าอย่างที่คุณหมอได้บอกว่าบางทีเนี่ยเด็กเด็กที่มีอาการเหล่านี้เนี่ยเขาอาจจะแบบอยู่กับตัวเองจับจดอยู่กับตัวเองซึ่งบางทีเราอาจจะไม่เข้าใจถึงความรู้สึกของเขาด้วย
ค่ะเรื่องของอารมณ์เนี่ยจริงๆเด็กกลุ่มนี้เขามีอารมณ์เหมือนเรานะคะปกติทั่วไปเลยเพียงแต่ว่า
โกรธเศร้าเสียใจดีใจ
รักโลภโกรธหลงทำเหมือนมีหมดค่ะเพียงแต่ว่าการแสดงออกของเขาอะค่ะอาจจะไม่ทำให้คนอื่นเข้าใจได้ง่ายนักด้วยความที่เขาไม่มีภาษาถูกไหมคะภาษาคำพูดหรือภาษากายของเขาที่เขาแสดงออกมาเพราะฉะนั้นเขามักจะใช้พฤติกรรมในการแสดงอารมณ์การช่วยเหลือก็คือว่าต้องพยายามทำให้เขามีภาษามีสื่อในการแสดงออกอารมณ์ให้ได้เร็วที่สุดเรื่องอารมณ์ของเขามันก็จะจัดการได้ง่ายขึ้นค่ะ
มีหมด ค่ะ การพัฒนาของเด็กแต่ละคนเนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับอาการของเขาด้วย
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อาการมากอาการน้อยเราก็ต้องดูแลแตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะคุณหมอ
ถูกต้องค่ะมันก็เลยเป็นที่มาว่าปัจจุบันนี้เขาเรียกออทิซึมว่าออทิซึมสเปกตรัม
ค่ะ
สเปกตรัมเหมือนแถบสีอะค่ะมีตั้งแต่จางๆอ่อนๆเข้มๆเลยนะคะแต่ละคนมีอาการหลากหลายแตกต่างกัน
คุณหมอคะถ้าแบบนี้เราจะสามารถแบ่งอาการของออทิสติกออกเป็นได้กี่กลุ่มคะ
ถ้าในการแบ่งกลุ่มนะคะเราจะมองที่ทักษะสังคมของเขาค่ะคนกลุ่มนี้เนี่ยมองภาพรวมเนี่ยจะมี3แบบก็คือว่าเป็นแบบศิลปินเดี่ยวแยกตัวไม่สนใจใครชอบที่จะอยู่ตามลำพังนะคะแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นลักษณะเป็นผู้ตามค่ะถ้าเข้าไปชวนเขาชวนเขาเล่นชวนเขาคุยเขาถึงจะมาแต่ถ้าเกิดไม่เข้าไปชวนเขาก็จะอยู่ของเขาตามลำพังส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยมีลักษณะเข้าหาเราเยอะมากจนมีลักษณะแปลกบางคนก็จะเข้าหาเราด้วยคำถามเป็นความสนใจที่เขาหมกมุ่นถามซะจนเราเบื่อเขาก็ยังไม่สนใจคือจะดูแปลกไปเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หลักๆจะมี3แบบนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับเด็กที่มีอาการของออทิสติกตั้งแต่แรกเกิดกับเด็กที่เพิ่งมามีในช่วงของตอนเริ่มโตแล้ว มีอาการหรือว่ามีกลุ่มแบ่งออกเป็นอีกได้หรือเปล่าคะ
ถ้าในทางการแพทย์เราจะแบ่งตามการวินิจฉัย ถ้าแบ่งกลุ่มแบบนั้นนะคะ ก็จะมี 3 แบบเหมือนกันค่ะ อันแรกก็คือโรคออทิสติก
ค่ะ
เลยนะคะ ที่แสดงอาการชัดตั้งแต่เล็กๆ พูดช้าไม่สนใจใครเล่นแปลกๆ อีกกลุ่มหนึ่งก็เรียกว่าออทิสติกแบบน้อยๆ หรือศัพท์ทางการแพทย์ที่ผู้ปกครองเขาจะได้ยินกันคือ PDD-NOS มันเป็นชื่อย่อนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นกลุ่มซึ่งอาการไม่ครบทุกด้าน แต่ว่ามีอาการนะคะ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือ Asperger อย่างที่หมอบอกไปว่า เขาจะมีลักษณะของการพูดได้ตามเกณฑ์ปกติ แล้วจะค่อนข้างจะดูเป็นเหมือนเด็กอัจฉริยะ แต่สังคมไม่ดี งั้นก็จะมี 3 แบบอีกเช่นกันค่ะในการมองเด็กกลุ่มนี้ค่ะ
ซึ่งก็จะแบ่งกลุ่มขึ้นอยู่กับทักษะต่างๆอย่างที่คุณหมอได้บอกกันไว้
ถูกต้องค่ะขึ้นกับว่าเราประเมินออกมาแล้วเนี่ยลักษณะของเขาเข้าอยู่ในกลุ่มไหน มันเป็นรายละเอียดปลีกย่อยค่ะ แต่ถามว่าในทางการแพทย์เราต้องแยกเอาไว้ เพราะว่าลักษณะเมื่อเขาโตขึ้น มีความแตกต่างกันได้อีกในคนกลุ่มนี้ค่ะ
ยังแตกต่างแยกย่อยไปอีกเหรอคะ
ใช่ค่ะ ถ้าในกลุ่มออทิสติกนะคะออทิสติกหรือออทิซึมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเยอะหรือเป็นน้อยเนี่ยธรรมชาติของเขาเมื่อโตขึ้นหลายคนก็จะเขาเรียกว่าก็ยังสบายสบายแบบเขาเรียกไม่ใส่ใจใครมากนักไม่เดือดร้อน
ค่ะ
ไม่รู้สึกว่าตัวเองแตกต่างนะคะเขาจะไม่กังวลในความแตกต่างของตัวเอง แต่กลุ่มแอสเพอร์เกอร์เนี่ยโตขึ้นมาถ้าเราช่วยเขามาเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเขาต่าง หลายคนจะมีความกังวลหรือความเศร้าว่าทำไมตัวเองเนี่ยแตกต่างจากคนอื่น แต่ก็ไม่เข้าใจนะคะว่าทำไมถึงต่าง เหมือนเขาอยากมีเพื่อน แต่เขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเพื่อนไม่คบเขา
ตัวเขาเองจะไม่เข้าใจว่าทำไมคนรอบข้างถึงได้มีพฤติกรรมแบบนี้กับเขา
แต่เขารู้สึกถึงความแตกต่างที่เขามีคนกลุ่มนี้จะมีลักษณะของความกังวล
ค่ะ
หรือความซึมเศร้าได้มากกว่า อย่างนี้เป็นต้น
แต่ในส่วนของเด็กออทิสติกเนี่ยคือจะไม่สนใจ
สบายสบายใช่
ไม่เป็นไรใครไม่สนใจฉันก็ไม่เป็นไร
ถูกต้องค่ะเขาก็จะแต่ถามว่าเขามีโอกาสที่จะรู้สึกถึงความแตกต่างได้ไหมก็มีได้แต่ไม่เท่าแอสเพอร์เกอร์อย่างนี้เป็นต้นซึ่งทำให้เราต้องคอยเฝ้าติดตามเขาค่ะ
ผลกระทบล่ะคะสำหรับเด็กที่มีอาการออทิสติกมันมีผลกระทบด้านใดบ้างคะคุณหมอ
ค่ะ เป็นคำถามที่ใหญ่มากเลยนะคะ ผลกระทบเนี่ยถ้ามองที่ตัวเด็กเองแน่นอนนะคะ เรื่องพัฒนาการของเขาถูกไหมคะถ้าไม่ได้รับการช่วยเหลือให้พัฒนาเต็มตามศักยภาพของเขา หลายคนก็จะมีพฤติกรรมที่เราพูดถึงไปแล้วความก้าวร้าวนะคะ หรือการเรียนรู้ที่บกพร่องร่วมด้วย ส่วนผลกระทบที่ใหญ่มากๆอีกด้านที่ไม่ควรจะมองผ่านก็คือผลกระทบต่อครอบครัว
ค่ะ
พ่อแม่พี่น้องนะคะ โดยเฉพาะพี่น้องของเด็กกลุ่มนี้นะคะ หลายคนมักจะมองข้ามไป การอยู่ร่วมกับเด็กออทิสติกหรือบุคคลออทิสติกเนี่ยต้องอาศัยความอดทน แล้วก็ความพยายามอย่างมาก เพราะฉะนั้นบุคคลในครอบครัวก็ควรจะได้รับการเขาเรียกว่าช่วยเหลือนะคะ เช่นกันนะคะ นอกจากนี้ทรัพยากรที่ต้องใช้ไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุคลากรต่างๆ ในการช่วยเหลืองบประมาณต่างๆ
ค่ะ
ที่ต้องมาใช้ในการบำบัดบุคคลกลุ่มนี้เนี่ยเป็นเงินจำนวนไม่น้อย แล้วก็ถ้าเราไม่ช่วยเหลือเขา เขาก็จะไม่สามารถ เป็นบุคคลที่พัฒนาเต็มตามความสามารถ งั้นเขาก็จะกลายเป็นบุคคลที่ต้องพึ่งพา ในอนาคตเราก็ต้องดูแลเขาอีกเช่นกันค่ะ
ได้ยินแบบนี้แล้วนะคะสำหรับผลกระทบต่างๆค่ะกับเด็กที่มีอาการออทิสติกดังนั้นนะคะพวกเราควรให้ความสำคัญและก็ให้ความสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะและในวันนี้นะคะดิฉันต้องขอขอบคุณแพทย์หญิงจารุวรรณกิติโสภิตกุมารแพทย์ด้านพัฒนาการเด็กค่ะขอบพระคุณค่ะ
ยินดีค่ะ
ในช่วงหน้านะคะเราจะมาร่วมพูดคุยค่ะกับคุณจิรานักกิจกรรมบำบัดที่จะมาพูดคุยสำหรับเรื่องราวของการบำบัดเด็กที่มีอาการออทิสติกค่ะ
เพื่อชีวิตที่เลือกได้
มีหลานที่เป็นออทิสติกอะนะคะ ทีนี้ว่า คือน้องเขาก็จะ เหมือนเด็กปกติทั่วๆไปอะนะคะเพียงแต่ว่าบางอย่างเนี่ยน้องเขาก็จะไม่ค่อยอยู่นิ่งนะคะแต่ทีนี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้องเขาก็ยังสามารถที่ว่าจะอยู่ร่วมกับเด็กปกติได้นะคะอย่างตอนนี้เนี่ยน้องเขาก็เรียนโรงเรียนที่กับเด็กปกติทั่วๆไป ทีนี้เราก็สามารถที่จะ ให้น้องเขาอยู่ร่วมกับสังคมที่ไม่ได้มีแบ่งแยกอะไรอะนะคะเราก็ ให้ความรักความดูแลเขามากเป็นพิเศษกว่าเด็กคนอื่นนิดนึงอะนะคะแต่ทีนี้ว่าน้องเขาก็จะมีพัฒนาที่ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็อย่างคนอื่นที่ทุกคนนะคะที่หลายๆคนอาจจะประสบปัญหาแบบนี้นี่ก็ไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่า น้องๆเขา ที่มีภาวะแบบนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะปรับตัวเองแล้วก็ไปโรงเรียนได้อย่างเด็กปกติทั่วๆไปนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลอะไรมากเพราะว่าเราก็ให้ความรักความดูแลเขา มากหน่อยเอาใจใส่เขามากหน่อย น้องเขาก็จะอยู่ได้อย่างปกติ
เพื่อชีวิตที่เลือกได้
คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงที่แล้วเราได้ทราบถึงวิธีการดูแลรักษาเด็กออทิสติกไปแล้วนะคะในช่วงนี้ค่ะเราจะมาติดตามในส่วนของกิจกรรมบำบัดค่ะและผู้ที่จะมาแนะนำกับพวกเรานะคะนั่นก็คือคุณจิราหนูนาคค่ะนักกิจกรรมบำบัดประจำคลินิกกายภาพบำบัดคณะกายภาพบำบัดมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะสวัสดีคุณจิราค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณจิราคะจากปัญหาทั้ง3ด้านใหญ่ๆของเด็กออทิสติกไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของปัญหาการปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นแล้วก็รวมไปถึงการสื่อสารแล้วก็พฤติกรรมนักกิจกรรมบำบัดมีวิธีการฝึกอย่างไรคะ
จริงๆแล้วจากความบกพร่อง3ด้านนะคะ ด้านที่ส่งผลกระทบต่อการทำกิจกรรมด้านอื่นๆนะคะก็จะเป็นในเรื่องของอารมณ์และพฤติกรรมของเด็กออทิสติกนะคะพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์หรือว่าเรียกว่าพฤติกรรมกระตุ้นตนเองของเด็กออทิสติกนะคะไม่ว่าจะเป็นการชอบดูของหมุนๆนะคะเดินเขย่งนะคะกลัวการสัมผัสไม่ชอบให้กอดไม่ชอบให้หอมนะคะบางคนก็จะมีการยึดติดเลือกใส่เสื้อผ้าเดิมๆซ้ำๆนะคะ ซึ่งพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์เหล่านี้นะคะก็จะบ่งชี้ได้ว่าเด็กออทิสติกมีปัญหาในเรื่องของการ รับและแปลผลข้อมูลความรู้สึกนะคะ นักจิตบำบัดจึงเล็งเห็นความสำคัญในการรักษาทางด้านให้กิจกรรมเพื่อการรักษาทางด้านอารมณ์และพฤติกรรมของเด็กก่อนนะคะ เพราะว่า โดยใช้การรักษาที่เรียกว่า sensory integration หรือว่าการบูรณาการการรับความรู้สึกนะคะหรือเรียกสั้นๆว่า SI นะคะ กิจกรรมการรักษาด้วยวิธีการ SI นะคะก็จะทำให้เด็ก ออทิสติกมีการปรับอารมณ์นะคะของตัวเองแล้วก็ พฤติกรรมพวกไม่พึงประสงค์ก็จะลดลงนะคะทำให้เด็กมีการรับรู้และก็เรียนรู้ที่ดีขึ้นมีสมาธิจดจ่อกับงานมากขึ้นนะคะ
สำหรับการบูรณาการการรับความรู้สึกเป็นอย่างไรคะ
กิจกรรมการบูรณาการการรับความรู้สึกนะคะคือเป็นกิจกรรมที่พัฒนาระบบการรับความรู้สึกของเด็กออทิสติกนะคะ
มีด้านอะไรบ้างคะที่เด็กๆควรที่จะต้องฝึก
กิจกรรมการบูรณาการการรับความรู้สึกก็จะมี3ระบบพื้นฐานด้วยกันนะคะระบบที่1ก็คือระบบการเคลื่อนไหวและการทรงตัวนะคะ
ค่ะ
ระบบที่2ก็เป็นระบบการรับประสาทการ รับรู้กล้ามเนื้อเอ็นและข้อต่อนะคะระบบที่3ก็เป็นระบบการรับสัมผัสนะคะ
ค่ะ มาเรามาดูกันทีละระบบกันเลยดีกว่านะคะระบบแรกคือการฝึกสำหรับการทรงตัว
ตัวและการเคลื่อนไหว
เรามีวิธีการฝึกฝนให้กับน้องๆยังไงคะ
จริงๆแล้วกิจกรรมเพิ่มการทรงตัวและการเคลื่อนไหวนะคะ ก็จะให้กิจกรรมลักษณะเด็กได้มีการทรงตัวนะคะให้เด็กเดินบนสะพานนะคะที่เป็น balance beam นะคะซึ่งอาจจะมีความกว้างไม่มากให้เด็กรู้จักการทรงตัวนะคะ
ค่ะ
การทำกิจกรรมการทรงตัวนี้ก็จะส่งผลให้เด็ก นิ่งขึ้นสงบขึ้นนะคะแล้วก็สามารถควบคุมตัวเอง ได้ดีขึ้นนะคะ
ค่ะเรามีการวัดระดับไหมคะว่าถ้าเกิดทำ balance ได้แล้วถือว่าผ่านหรือไม่ผ่าน
จริงๆแล้วเราไม่ได้มีระดับอย่างนี้นะคะแต่ว่าเป็นกิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมนะคะอย่างผู้ปกครองบางท่านก็จะมีมาปรึกษานักจิตบำบัดนะคะว่าทำไมเด็กไม่นิ่งเลยทำไมเด็กอยู่ไม่นิ่งเด็กกระโดดไปมาอย่างเงี้ยค่ะนะคะพื้นฐานหลักแล้วคือเด็กขาดในเรื่องของการรับและแปลผลข้อมูลความรู้สึกนะคะ กิจกรรมที่ระบบ กิจกรรมที่เราให้ทั้ง3ระบบที่ว่านี้นะคะก็จะทำให้เด็ก นิ่งขึ้นนะคะ จดจ่อกับงานได้มากขึ้นปรับอารมณ์ตัวเองได้นะคะทำให้ไปลดพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของเขานะคะไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมกระตุ้นตนเองเช่นกระโดดไปมาเดินเขย่งนะคะก็พฤติกรรมไม่พึงประสงค์ลดลงนะคะซึ่งพฤติกรรมไม่พึงประสงค์เนี่ยจะไปขัดขวางการเรียนรู้ด้านอื่นๆถ้าเราลดได้นะคะก็ทำให้เด็กเรียนรู้ด้านอื่นได้ดีขึ้นนะคะ
ค่ะเอาจริงๆสำหรับการเดินฝึกกับการยืน balance เนี่ยมันช่วยในเรื่องของสมาธินะคะแม้แต่คนที่อาจจะไม่ได้มีอาการของออทิสติกก็ช่วยได้เยอะเหมือนกัน
ใช่นะคะ
สำหรับการฝึกระบบที่2ล่ะคะ
การฝึกระบบที่2นะคะก็จะเน้นในเรื่องระบบประสาทกล้ามเนื้อเอ็นและข้อต่อนะคะกิจกรรมเราก็จะเน้นให้เด็กได้มีการรับรู้ข้อต่อทั่วร่างกายนะคะกิจกรรมที่ให้ก็จะเป็นลักษณะของการกระโดดนะคะกิจกรรมการปีนป่ายกิจกรรมยกของที่มีน้ำหนักนะคะคือกิจกรรมอะไรก็ได้ที่เด็กได้มีการรับรู้ข้อต่อนะคะ
ค่ะอย่างเช่นการยกของหรือว่าการออกกำลังกายยังไงคะ
อย่างเช่นในแต่ว่าอย่างในเด็กออทิสติกนะคะกิจกรรมที่ให้ ที่ค่อนข้างง่ายนะคะส่วนใหญ่ก็เป็นพวกการเคลื่อนไหวนะคะอย่างเช่นให้เด็กกระโดดตามจุดกระโดดลงจากที่สูงนะคะหรือว่ากระโดด เอาเข่า ลงกระแทกกับพื้นแต่ว่าจะต้องมีเบาะหรืออะไรที่รองรับแล้วก็มีความรู้สึกว่าจะต้องปลอดภัยสำหรับเด็กนะคะกิจกรรมพวกนี้ก็จะส่งเสริมให้เขามีความมั่นคงทางด้านอารมณ์นะคะแล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะคราวนี้เรามาดูในระบบที่3กันค่ะ
อย่างในระบบที่3ก็จะเป็นระบบการสัมผัสนะคะ กิจกรรมที่ให้ส่วนใหญ่ก็เป็นการสัมผัสนะคะอย่างที่ทราบนะคะว่าเด็กออทิสติกบางคนก็จะมีพฤติกรรมที่หลีกหนีการสัมผัสนะคะบางคนก็จะไม่ชอบอะไรที่เหนียวเหนียวอย่างเช่นกาวหรือบางคนก็จะไวต่อการรับอาหารนะคะบางคนก็จะมีพฤติกรรมการเลือกกินนะคะกิจกรรมระบบการสัมผัสที่ให้ส่วนใหญ่ก็อย่างเช่นให้เด็กหาของในกระบะทรายนะคะให้เด็กเล่นทรายก่อปราสาททรายนะคะหรือว่าให้กิจกรรมการนวดทาโลชั่นสำหรับเด็กนะคะ กิจกรรมที่เน้นระบบประสาทการสัมผัสนะคะก็จะทำให้เด็ก ควบคุมทางด้านอารมณ์ได้ดีขึ้นนะคะ
คุณจิราคะเราจะทราบได้อย่างไรคะว่าเด็กคนนี้มีความบกพร่องในเรื่องของการรับแล้วก็การแปลผลของความรู้สึกค่ะ
นักกิจกรรมบำบัดนะคะก็จะใช้แบบประเมิน SI นะคะหรือว่าแบบประเมินการแปลผลนะคะและการรับความรู้สึกของเด็กนะคะว่า เด็กเราอยู่เกี่ยวกับระบบใดนะคะจาก3ระบบพื้นฐานที่กล่าวมาเบื้องต้นแล้วนะคะ
ค่ะ
อย่างพฤติกรรมที่1นะคะอย่างแบบที่1ก็คือเด็กก็จะมีพฤติกรรมที่ วิ่งวนเป็นวงกลมชอบดูของหมุนๆนะคะชอบดูพัดลมนะคะ ชอบวัตถุที่มีการเคลื่อนไหวทั้งแนวดิ่งและแนวระนาบนะคะซึ่งจากพฤติกรรมที่เด็กแสดงออกมานะคะก็จะบ่งชี้ได้ว่าเด็กแสวงหาพฤติกรรมในระบบ การทรงตัวและการเคลื่อนไหวนะคะเราก็จะต้องให้กิจกรรมที่เด็กต้องการนะคะหรือในเด็กบางคนที่กลัวการเคลื่อนไหวชอบอยู่นิ่งๆไม่ชอบขึ้นลิฟต์นะคะ ซึ่งพฤติกรรมตรงนี้นะคะก็จะบ่งชี้ได้ว่าเด็กมีพฤติกรรมหลีกหนีนะคะหลีกหนีในระบบการทรงตัวและการเคลื่อนไหวนะคะ
ค่ะนี่คือสังเกตได้จากอาการของเขามีอาการอื่นๆนอกเหนือจากนี้หรือเปล่าคะ
ค่ะ และก็อย่างในระบบที่2นะคะเด็กที่มีพฤติกรรมชอบเคาะนะคะชอบเล่นมือชอบกระโดดนะคะ มีพฤติกรรมชอบปีนป่ายอยู่ไม่นิ่งนะคะชอบทุบอกทุบศีรษะตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะบ่งชี้ได้ว่าเด็กจะมีความบกพร่อง
ค่ะ
ในระบบของ การ ระบบประสาทในเรื่องของกล้ามเนื้อเอ็นและข้อต่อนะคะซึ่งจะมีข้อบ่งชี้ได้นะคะ
ค่ะ สังเกตได้จากอาการแบบถ้าเกิดเขาชอบทุบตีตัวเองเนี่ย
ใช่บางคนก็จะมีเล่นมือนะคะบางคนก็จะชอบเคาะ นะคะอันนี้ก็จะสังเกตพฤติกรรมละเด็กก็จะเราก็ทำให้เรารู้ว่าเด็กมีแสวงหาในเรื่องของการรับกล้ามเนื้อเอ็นและข้อต่อนะคะ
ค่ะ ก็ควรจะนำมาฝึกในระบบที่2
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ส่วนในระบบที่3นะคะเป็นระบบการรับสัมผัสนะคะอันนี้จะสังเกตได้เด็กที่ชอบเอามือละไปตามกำแพงนะคะชอบลูบชอบจับชอบสัมผัสชอบให้กอดหรือว่าชอบดมหรือว่าจะชอบเข้าไปแตะคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะซึ่งเราก็จะรู้ได้ว่าเด็กแสวงหาในเรื่องของระบบการรับสัมผัสนะคะหรืออีกในอีกประเภทหนึ่งก็คือเด็กที่หลีกหนีการรับสัมผัสนะคะอย่างเช่นเด็กที่มีพฤติกรรมเลือกกินนะคะไม่ชอบกาวชอบใส่เสื้อผ้าเดิมๆซ้ำๆเพราะเขาจะไวต่อการรับสัมผัสมากนะคะอันนี้เด็กก็จะ
ค่ะ
หลีกหนีพฤติกรรมที่ต้องสัมผัสนะคะสำหรับผู้ปกครองนะคะก็ต้องสังเกตลูกของตัวเองนะคะว่าเด็กมีพฤติกรรมแสวงหาหรือว่าหลีกหนีกิจกรรมใดนะคะแล้วก็ให้กิจกรรมตรงกับความต้องการของเด็กนะคะส่วนในเด็กที่มีพฤติกรรมหลีกหนีนะคะก็อาจจะต้องหาวิธีการให้เด็กได้เจอกับสิ่งเร้านั้นๆที่เด็กไม่ชอบนะคะแบบค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็ให้อยู่ในระดับที่เด็กรับได้นะคะ
ค่ะบางทีคุณพ่อคุณแม่เห็นพฤติกรรมต่างๆอย่างที่คุณจิราได้กล่าวมาแล้วบางทีอาจจะไม่ทราบว่าเอ๊ะแล้วเราจะต้องทำยังไงต่อไป
สำหรับคุณพ่อคุณแม่บางท่านนะคะที่มีความไม่แน่ใจนะคะก็ให้มาปรึกษานักจิตบำบัดได้นะคะดูถึงพฤติกรรมว่า จะต้องใช้การประเมินอย่างละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะว่าน้องมีภาวะบกพร่องทางด้านใดกันแน่นะคะบางทีเด็กคนหนึ่งนะคะอาจจะมีภาวะความบกพร่องได้ทั้ง3ระบบเลยนะคะ ซึ่งเราจะต้องใช้การประเมินอย่างละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะสำหรับการประเมินก็จะอยู่ในขั้นตอนของนักกิจกรรมบำบัดต่อไป
ใช่ค่ะ
เรามีวิธีการประเมินอย่างไรคะ
ที่จริงแล้วเราจะมีแบบประเมินของกิจกรรมบำบัดอยู่แล้วนะคะในเรื่องของการรับและแปลผลข้อมูลความรู้สึกของเด็กออทิสติกนะคะว่าเด็กมีความบกพร่องทางด้านใดจากการประเมินที่เราให้ที่ได้นะคะก็อาจจะร่วมกับการสัมภาษณ์คุณพ่อคุณแม่ด้วยถึงพฤติกรรมและก็การสังเกตทางคลินิกนะคะเพื่อมาเป็นข้อมูลในการประเมินนะคะ
การฝึกการบูรณาการรับความรู้สึกมีประโยชน์อย่างไรบ้างคะ
หลังจากที่เราให้เด็กทำกิจกรรมการบูรณาการการรับความรู้สึกแล้วนะคะ กิจกรรมพวกนี้จะช่วยให้พัฒนาสมองนะคะให้เด็กสามารถรับข้อมูลได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็มีความสม่ำเสมอนะคะส่งผลให้พฤติกรรมไม่พึงประสงค์ลดลงนะคะ ทักษะการรับรู้การเรียนรู้ด้านอื่นก็จะดีขึ้นนะคะมีสมาธิจดจ่อกับงานมากขึ้นนะคะ
ค่ะพฤติกรรมของเด็กที่ได้รับการฝึกการบูรณาการรับความรู้สึกเขามีพฤติกรรมที่ดีขึ้นหรือว่าเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างคะ
ส่วนใหญ่แล้วเราจะให้กิจกรรม SI ในช่วงแรกของการรักษานะคะก็คือจะให้เด็กทำกิจกรรม SI ตาม ระบบที่เด็กบกพร่องนะคะหลังจากที่เราทำ SI แล้วเด็กก็จะมีความนิ่งขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะฝึกเรื่องของการรับรู้นะคะแล้วก็ต่อยอดไปถึงเรื่องความคิดความเข้าใจ
และนี่ก็คือกิจกรรมบำบัดนะคะ การบูรณาการรับความรู้สึกของเด็กออทิสติกนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณค่ะ ผู้ที่มาให้ความรู้กับพวกเรานะคะ คุณจิราหนูนาค่ะ นักกิจกรรมบำบัดประจำคลินิกกายภาพบำบัด คณะกายภาพบำบัด มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ตื่นลืมตาขึ้นมา ได้มาพบเรื่องราวมากมาย
คุณผู้ชมคะ ในสัปดาห์หน้าเราจะมาพูดคุยนะคะเกี่ยวกับการดูแลแล้วก็รวมไปถึงนะคะ
สิ่งที่เราต้องเจอ
คุณพ่อคุณแม่
กับชีวิต
ที่จะต้องไปดูแลน้องๆนะคะ เด็กออทิสติกที่บ้านกันค่ะติดตามให้ได้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะหมดเวลาของรายการชีวิตเลือกได้และดิฉันพรนพรัตน์
ต่างกันเพียงร่างกาย แต่จิตใจนั้นเหมือนกัน
หานสุจินแล้วล่ะค่ะต้องขอลาไปก่อนนะคะ
กับความฝันที่มี ด้วยใจนี้จะขอสู้ไป
สวัสดีค่ะ
อย่าหวั่นไหวกับตัวของเรา ให้ใจเราเป็นสิ่งสำคัญ อย่าไปท้อกับความไว้วัง เพื่อความฝันที่ฉันต้องการ มุ่งตามความฝันต่อไป อย่าหวั่นไหวแม้ใครจะมองผ่านเพื่อความฝันที่ฉันต้องการ พยายามจะทำให้ได้ แม้ร่างกายของฉันไม่สมบูรณ์ความภาคภูมิอยู่ในหัว